ดื่มน้ำดื่มนมก็จะมีขวดพลาสติกเปล่าๆแบบนี้ครับเราก็สามารถนำ เก็บไปรีไซเคิลได้ก็แยกได้ครับก็พลาสติกต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็สามารถนำมาใช้ต่อเป็นพลาสติกอย่างอื่นได้อย่างเช่นพวกโต๊ะเก้าอี้ที่ที่ทำจากพลาสติกครับอืม
จริงๆคือเริ่มต้นง่ายๆโดยการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมันก็จะดีที่สุดพี่ติ๊กหิวน้ำเหรอคะ
ครับ ว่าจะเอ่อให้คุณออยดื่มครับก็เดี๋ยวจะแอบใส่ผงผงนิดนึง
ยาเสน่ห์เหรอคะแค่นี้ก็หลงจะแย่แล้ว อ่าการดื่มน้ำสามารถช่วยลดมลภาวะได้ด้วยเหรอคะพี่ติ๊ก
แน่นอนครับ เดี๋ยวก่อนครับแป๊บนึง
อ่าได้ได้ได้ หมดเลยเหรอคะพี่ติ๊กไม่เป็นไรหมดเลยเหรอคะ
อย่างนี้ครับคุณออยครับเราต้องดื่มน้ำให้หมดครับ เพราะว่าทรัพยากรน้ำที่มาจากธรรมชาตินะครับมามาใช่ไหมครับเราก็ต้องผ่านกระบวนการในการที่จะทำ น้ำเนี่ยให้บริสุทธิ์ ซึ่งมันต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับในตอนนี้เนี่ยถ้าทุกๆคนเนี่ยครับบริโภคหรือดื่มน้ำเนี่ยครับก็ดื่มให้หมดแก้ว รินแต่พอเพียงแค่พอดื่มนะครับเพราะถ้าเกิดเราทิ้งไปก็เท่ากับเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุครับ ครับ
ว่ากินน้ำบางคนชอบกินแบบกินนิดเดียวแล้วก็ทิ้งละนะคะเพราะฉะนั้นดื่มให้เยอะนอกจากจะสุขภาพดีแล้วได้สิ่งแวดล้อมของเราก็จะได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็ตอนนี้พอดื่มน้ำเสร็จแล้วเราก็นอนได้แล้วครับ
นอนเลยไหมคะไม่ได้ค่ะทำงานกันก่อนเราทำงานกันก่อนนะคะเล็กน้อยเราอย่าเพิ่งเรื่องส่วนตัวนะคะ
อ๋อ ยังนะครับ ครับ ประหยัดไฟก็จะสามารถช่วยคุณประหยัดได้อีก เพราะว่าพอเวลาเราใช้ไฟนานๆใช่ไหมครับก็จะมีฝุ่นฝุ่นละอองในอากาศเนี่ยมาเกาะหลอดไฟทำให้แสงสว่างของหลอดไฟเนี่ย มันสว่างน้อยลงพอสว่างน้อยลงปุ๊บเราก็เอ๊ะ เราก็ต้องเพิ่มจำนวนหลอดไฟมากขึ้นใช่ไหมครับเราก็เปิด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 เยอะขึ้นแต่ความจริงแล้วเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเรา เอาหลอดไฟเนี่ยมาทำความสะอาดโดยการเช็ดฝุ่นออกก็จะทำให้หลอดไฟนั้นดูเหมือนใหม่แล้วก็สว่างเหมือนเดิม ครับได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
น่าเชื่อเลยนะคะจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็นอกจากจะช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมบ้านของเราก็สะอาดด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าบางคนชอบละเลยเอ้ยปล่อยไปนะไฟเฟยของเราจะมีฝุ่นเกาะก็ปล่อยไปสรุปรู้จริงๆแล้วมันมีผลในการที่จะใช้พลังงานมากยิ่งขึ้นด้วยดังนั้น รักษาความสะอาดของมันขึ้นเยอะด้วยก็จะยิ่งดีขึ้นกว่าใช่ไหมอ่ะและสำหรับนี่คือในบ้านเราแล้วนอกบ้านเราเราทำอะไรได้บ้างไหมคะ
เอออย่างนอกบ้านของเราใช่ไหมครับบางบ้านก็จะมีต้นไม้ มีสวน ก็มีการตัดตัดเล็มกิ่งใบไม้ใบหญ้าต่างๆแต่ว่าผมขอแนะนำเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเราไปทั่วภูมิภาคของประเทศไทยเนี่ย ในการทำเกษตรเกษตรกรรมของประเทศไทยเรามักจะนำพวกเศษพวกนี้มาเผา ซึ่งในการเผาเนี่ยครับก็จะเกิดมลภาวะ มีควันเป็นพิษทำให้เกิดภาวะโลกร้อนส่งกลิ่นเหม็นนะครับแล้วก็ ทำให้ไม่มีประโยชน์ ผมคิดว่าเราก็นำพวกใบไม้ใบหญ้าต่างๆเหล่านี้มาถมถมกองกองเราสามารถทำเป็นปุ๋ยได้ อืมซากพืชซากสัตว์เหมือนที่เราเรียนตอนเด็กๆนะครับ
สปช กพอ งงไหม วิชาไงพี่สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตแล้วก็อะไรนะการงานพื้นฐานอาชีพก็จะมีวิธีการสอนว่าเออเราควรจะเอาสิ่งแวดล้อมใกล้ตัวเป็นปุ๋ยเป็นอย่างนี้ไปอ๋อจริงๆหลายๆคนชอบเข้าใจผิดไงคะพี่ติ๊กเขาที่เขาอยากเผาเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขามีความรู้สึกเออจะได้หมดหมดไปไงเขาไม่รู้สึกมันรก
ครับ
สรุปสุดท้ายจริงๆคือเราเอาเศษหญ้าที่เราตัดตัดมาใบไม้ที่ร่วงมามาเป็นปุ๋ยหมักจะดีกับต้นไม้ที่บ้านเราด้วย
ใช่ครับใช่ครับก็อย่างตอนนี้ซึ่งตอนนี้ผมว่าเราน่าจะช่วยๆกันนะนะครับในเรื่องของตรงนี้ไปไหนมาไหนเราขับรถขับอะไรออกต่างจังหวัดนะครับเราก็ จะได้สูดลมหายใจเข้าให้เต็มปอดโดยที่ไม่มีมลพิษอะไร ครับ
ได้มีชีวิตอยู่ยาวๆเป็นไหมพี่ติ๊ก
คุณนอยครับนอกจากห้องนอนแล้วอยากจะไปชมห้องน้ำบ้านติ๊กไหมครับ
จะบอกเลยอ่ะออยตื่นเต้นมากเลยมันจะพี่ติ๊กอยากจะเข้าห้องน้ำอ่ะขอบุกดูได้ไหมคะมีเคล็ดลับความหล่ออะไรหรือเปล่า
ไปครับ ไปครับเดี๋ยวติ๊กพาไปครับไป
โอเคโอเค ไปเข้าห้องน้ำพี่ติ๊กด้วยกันนะคะ มีสาวซ่อนอยู่หรือเปล่าพี่ติ๊ก
เอ่อสามคนนะฮะ
สาวสามคนเลย
อ่ามาครับโอ้ไม่เราดับละ เชิญเข้ามาในห้องน้ำนะครับก็ห้องน้ำอันนี้นะครับก็ปกติแล้วทุกๆวันตอนเช้าๆเราก็จะมา
ต้องสาธิตด้วยใช่ไหมคะ
ก็เราก็จะส้วมอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ก็ทำตามรูทีน ครอบครัวติ๊กนะคะใครอยากจะใช้นามสกุลผลดีก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่ร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างนี้เองนะคะ
ครับผมก็ทุกอย่างนะครับก็จะเกิดผลดีครับ
ก็เป็นการจำลองห้องตัวอย่างถูกอกถูกใจไหมคะพามาบุกถึงบ้านพี่ติ๊กขนาดนี้อยากไปห้องไหนเพิ่มเติมไหมคะ
อย่างนี้ครับเอ่อมีอีกสี่ห้องครับที่อยากจะพาไป
สี่ห้องไหน
อยู่นี่ฮะ
นี่เขาเรียกว่าภาษาอะไรอะคะพี่ติ๊ก
เขาเรียกภาษาติ๊กครับ
แล้วชอบ
ครับพอดีทางด้านแก๊งนี้นะครับก็ ส่วนใหญ่แล้วเราจะเหมาจ่ายฮะเราเราเราจ้างมาครับ ครับ
โอเคนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราได้บุกบ้านพี่ติ๊กซะขนาดนี้แล้วเดี๋ยวให้พี่ติ๊กไปพักผ่อนอีกนิดนึงแล้วกันแล้วเดี๋ยวพวกเรามาพูดคุยกันต่อพี่ติ๊กอยู่กับออยตลอดเลย
เออคุณออยครับอยู่พักพักผ่อนนี่ไม่ดีนะครับ
ทำไมคะ
เป็นหนี้แบงค์
ต้องพักผ่อนไงคะต้องจะจ่ายงวดเดียวมันแพงไป
ครับ อ๋อเหรอครับอ๋อครับครับครับ
โอเคเดี๋ยวปล่อยให้พี่ติ๊กไปพักผ่อนแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาเจอกับพี่ติ๊กอีกแป๊บนึงนะคะ
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ เราต้องหมุนกลับใช่ไหมบ๊ายบายครับ
และก็เพื่อโลกของเราสำหรับวันนี้ดิฉันออยอากรศรีปานวนาสิริหมดหน้าที่แล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ก็ คิดว่า